อ้าวเข้ากันเป็นฝูงแล้วเนี่ย
พี่ก็ให้ปุ๋ยตะเพียนก็เลยซื้อปลาตะเพียนสิ
โอ้อันนี้หางแดง
ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ตะเพียน
อันนี้
กำมังเหรอ ปลาอะไรนะกะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย ตะเพียนหางแดงเหรอ
มันมีชื่ออันนี้อ่ะชื่อจริงมันอ่ะ
มันเรียกปลาอะไรครับ
จำชื่อไม่ได้
เปิดดูเปิดดู Google
น้องชายครับเพราะเกตกใต้เยอะบ่อยอ่ะ เฮ้ยแต่กาตัวนี้อร่อยนะกะ
นะ
ตัวนี้อร่อยนะ
ใช่เนื้อดี
เออเนื้อแน่นมากนะกะนะ
เนื้อดี โอ้ย
เอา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 อีกแล้ว เอาเอาเอา
เอา
เอาเอา
ของตัวเองจำไม่ได้
เอา
อยู่เอา
ใช่แล้วเหรอวะ
ใช่
ไม่ใช่แมงปอบินผ่านเลย
คันโค้งแล้วแต่ทำไมไม่ติดวะพี่
เรียกกันนอนนอนระแวงนะฮะ
มันคันกดคันโค้งแล้ว
ก็จะบอกเนี่ยกูไปนั่งเฝ้าแล้วเนี่ยรอให้มันถึงก่อน
ปล่อยก็กินพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยซื้อมาตกเลย
ถูกต้องก็แค่นั้น
ของไม่ยากหรอก
มีขอเพื่อกัน มีขอเพื่อ